ปล่อยให้ไอ้ฝรั่งไพร่รังแกประชาชนยังไม่พอ ยังให้ท้ายมันไปรังแกพระสงฆ์องค์เจ้าอีกเหรอพระเจ้าค่ะ
มึงจะไปแว้งกัดไอ้เตี้ยมันทำไม
จริงหรือไม่จริงพระเจ้าค่ะ
กูไม่ตอบ ไม่ใช่เรื่องที่มึงจะมาคาดคั้นกู
สัญญาพยศ
หยุดเลยนะไอ้ทองคำที่กูยอมเซ็นสัญญา กูมีเหตุผลของกูบอกมึงก็หลายครั้งแล้วมึงหาฟังไม่ ยังงั้นมึงก็มาเป็นขุนหลวงซะเองสิวะ
สมเด็จพระรามาธิบดีที่3หรือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชคือกษัตริย์มหาราชพระองค์สุดท้ายแห่งราชอาณาจักรไทยโบราณที่เรียกขานกันในตอนนั้นว่าอาณาจักรอยุธยา โดยตลอดระยะเวลากว่าครึ่งสหัสวรรษของการเป็นราชธานีกรุงพระนครศรีอยุธยาก็ได้มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกษัตริย์ขึ้นปกครองถึง34พระองค์จาก5ราชวงศ์ซึ่งยุคที่เฟื่องฟูและรุ่งเรืองที่สุดก็คือยุคของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนี่เอง โดยตลอดระยะเวลาของการมีพระชนชีพนั้นพระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการไม่ว่าจะเป็นการทำนุบำรุงบ้านเมืองในพื้นที่ต่างๆทั้งยังสร้างปฏิสังขรณ์วัดวาอารามทั่วราชอาณาเขตโดยเฉพาะเรื่องการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศจนเป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวายในราชสำนักตามมามากมาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เซ่เหว่-ChannaL ช่องเล่าเรื่องอันดับสุดท้ายของประเทศ เล่าเพียวๆโบกที่48นี้ภูมิใจเสนอมหาราชพระองค์สุดท้ายแห่งอาณาจักรอยุธยาที่ทรงมีพระนามว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโดยเรื่องราวของพระองค์จะเป็นยังไงอะไรทำไมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเชิญคุณผู้ชมทุกท่านล้อมวงกันเข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวมันๆต่อไปนี้พร้อมกันได้เลยครับ สมเด็จพระรามาธิบดีที่3หรือสมเด็จพระนารายณ์ทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์เดือนยี่ปีวอกจุลศักราช994ตรงกับปีพุทธศักราช2175โดยทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าปราสาททองประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ปราสาททองกับพระราชเทวีที่เป็นพระราชธิดาของพระเจ้าทรงธรรม สมเด็จพระนารายณ์มีพระคณิษฐาและพระอนุชาร่วมอุทรเดียวกันอยู่4พระองค์คือพระศรีสุพรรณกัลยาณีเจ้าฟ้าน้อยและเจ้าฟ้าอภัยทศนอกจากนี้ยังทรงมีเชษฐาต่างพระมารดาพระนามว่าเจ้าฟ้าชัยอยู่อีกหนึ่งพระองค์ด้วย เมื่อทรงพระเยาว์ขณะมีพระชันษาเพียง1เดือนพระองค์ก็ได้แสดงอภินิหารให้เหล่าพญาติได้เห็นว่าทรงมี4กรอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกลับคืนเป็น2กรดังเดิม ทางพระเจ้าปราสาททองพอทราบเรื่องก็เห็นเป็นอัศจรรย์จึงพระราชทานพระนามให้ว่าพระนารายณ์ราชกุมาร พอชันษาได้5พรรษาพระนารายณ์ราชกุมารก็ถูกฟ้าผ่าเข้าอย่างจังในขณะที่ทรงกำลังเล่นน้ำพวกพี่เลี้ยงนางนมทั้งหลายที่เห็นภาพแบบนั้นต่างก็เป็นลมล้มทั้งยืนไปตามๆกัน
お前は
แต่ทว่าพระองค์กลับไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย เพราะพระชันษาได้9พรรษา พระองค์ก็มาถูกฟ้าผ่าเข้าอีกรอบ ซึ่งก็ทรงปลอดภัยดีเหมือนกับรอบแรก ไร้รอยขีดข่วนชวนให้เหล่าผู้คนทั่วทั้งขอบเขตที่ทราบเรื่อง ต่างก็พากันงึดไปตามๆกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พอชันษาได้10พรรษา พระนารายณ์ราชกุมารก็ทรงผนวดบวชเป็นสามเณรที่วัดพระศรีสรรเพชญก่อนจะเสด็จไปประทับจำพรรษาอยู่ที่วัดปากน้ำเพื่อศึกษาตำราวิชาวิทยาการรวมทั้งศาสตร์ในด้านต่างๆอันควรค่าแก่ขัตติยราชตระกูลโดยมีพระพรหมมุนีคอยทำหน้าที่เป็นพระอาจารย์ให้การอภิบาลดูแลอย่างใกล้ชิดกระทั่งมีพระชันษาได้16ขวบปีจึงสึกออกมาถวายงานรับราชการในสมเด็จพระบรมชนกดำรงพระอิสริยยศเป็นพระนารายณ์ตำแหน่งลูกหลวงเป็นต้นมา นั่นจึงทำให้รอบพระวรกายของพระนารายณ์เวลานั้นห้อมล้อมไปด้วยเหล่าข้าราชบริพารที่มีความชำนาญในงานด้านต่างๆจำนวนมาก ซึ่งพระนารายณ์ก็ใช้โอกาสนี้ในการศึกษาดูงานจนทำให้เชี่ยวชาญชำนาญทั้งพระไตรปิฎกและสารพัดศาสตร์ด้านต่างๆรวมทั้งการเมืองการปกครองไปจนถึงพิชัยยุทธกระบวนรบทั้งหมดทั้งสิ้นยกเว้นแค่ดำดินกับเหาะเหินเดินอากาศเพียงเท่านั้นที่พระองค์ไม่ทรงจะสามารถ ด้วยว่าพระมารดาทรงสิ้นพระชนม์ตั้งแต่พระองค์ยังทรงพระเยาว์ พระนารายณ์จึงถูกอุ้มชูบำรุงเลี้ยงมาโดยสองพระพี่เลี้ยงที่เป็นพระนมเอกและพระนมโท ซึ่งพระนมเอกเองก็มีบุตรชายที่ชื่อว่าเหล็ก ส่วนพระนมโทก็มีบุตรชายชื่อทองคำนั่นจึงทำให้เด็กทั้งสามที่ดื่มนมจากอกเดียวกันมีความรักใคร่สนิทสนมผูกพันกันยิ่งกว่าพี่น้องท้องเดียวกันซะด้วยซ้ำโดยเหล็กและทองคำนั้นจะมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากในเวลาต่อมา ล่วงเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2199 หลังอยู่ในราชสมบัติมาได้ 25 ปี สมเด็จพระเจ้าปราสาททองก็ทรงพระประชวรอย่างหนัก และด้วยว่ายังไม่ทรงตัดสินพระทัยว่าจะยกราชสมบัติให้กับผู้ใดกันแน่ นั่นจึงทำให้ความวุ่นวายบรรลัยเทิงเริ่มก่อตัวขึ้น โดยเหล่าขุนนางในราชสำนักต่างพากันถกเถียงกันอย่างหนัก ว่าศักดิ์และสิทธิ์ของพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์ใดที่จะมีความเหมาะสมสืบราชสมบัติเป็นรัชกาลต่อไป เดี๋ยวยังไงคุณผู้ชมช่วยมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าหากเป็นคุณผู้ชมจะเลือกพระองค์ไหนระหว่างหนึ่งเจ้าฟ้าชัยที่เป็นพระราชโอรสองค์โตแต่ทว่ากลับประสูตินอกเศวตฉัตรผู้เข้าชิงหมายเลข2คือพระศรีสุธรรมราชาผู้เป็นพระอนุชาของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองและอันดับที่3พระนารายณ์ราชกุมารผู้เป็นพระราชโอรสองค์รองหากแต่ประสูติในเศวตฉัตรซึ่งเหล่าขุนนางทั้งหลายในเวลานั้นต่างแตกแยกออกเป็น3ฝ่ายแต่ละฝ่ายก็หวังให้เจ้านายข้างตนเองได้ขึ้นเป็นผู้สืบราชสมบัติ ทางสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนั้นหัวเด็ดตีนขาดยังไงพระองค์ก็ไม่มีทางยกราชสมบัติให้พระศรีสุธรรมราชาผู้เป็นพระอนุชาเด็ดขาด ด้วยว่าทรงรู้อยู่แก่ใจว่าพระศรีสุธรรมราชาหาใช่พี่น้องร่วมสายโลหิตกับพระองค์ไม่ อีกทั้งด้วยนิสัยที่กละขละหยาบช้ายิ่งทำให้ไม่ทรงโปรดเข้าไปใหญ่ แม้พวกขุนนางข้างพระศรีสุธรรมราชาจะพยายามอ้างไปถึงเหตุการณ์ในอดีตที่บุรพกษัตริย์ตาธิราชอย่างสมเด็จพระนเรศวรได้ทรงยกราชสมบัติให้พระเอกาทศรสผู้เป็นพระอนุชาก็ตามที ด้านพวกเหล่าขุนนางทั้ง3ฝ่ายที่ใช้เหตุผลคุยกันในตอนแรก บัดนี้ก็เริ่มแปรเปลี่ยนมาใช้อารมณ์คุยกันแทน และพอเมื่อเห็นว่าสถานการณ์เริ่มจะบานปลาย สมเด็จพระเจ้าปราสาททองจึงใช้แรงเฮือกสุดท้ายตัดสินพระทัยประกาศยกราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้าชัยผู้เป็นพระราชโอรสองค์โตในที่สุด และพอเมื่อมีพระราชโองการแต่งตั้งรัชทายาทอย่างเป็นทางการ เหตุการณ์ความวุ่นวายต่างๆจึงสงบลง แต่ก็แค่เพียงชั่วคราว จากนั้นเพียง3วัน สมเด็จพระเจ้าปราสาททองก็เสด็จสวรรคต สิริรวมพระชนมายุ 57 พรรษา ระยะเวลาของราชย์ 25 ปี นั่นจึงทำให้เจ้าฟ้าชัยได้เสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดา โดยทรงพระนามว่าสมเด็จพระสรรเพชญที่ 6 หรือสมเด็จเจ้าฟ้าชัย ทว่าหลังจากอยู่ในราชสมบัติได้เพียงเดือนเดียว สมเด็จเจ้าฟ้าชัยก็เกม เนื่องจากถูกน้องและอาคือพระนารายณ์และพระศรีสุธรรมราชาที่หันไปร่วมมือกันนำกำลังทหารเข้าปิดล้อมพระราชวังในกลางดึก ก่อนจะจับกุมตัวสมเด็จเจ้าฟ้าชัยไปสำเร็จโทษณวัดโคกพญาสถานที่ยอดฮิตในการปลิดชีวิตของเหล่ากษัตริย์ที่หมดบุญ จากนั้นเพื่อเลี่ยงคำครหาว่าฆ่าพี่เพราะหวังในราชสมบัติ พระนารายณ์จึงหันไปสนับสนุนให้ผู้เป็นอาได้ขึ้นครองราชย์ส่วนตัวพระองค์ก็ทรงไปดำรงตำแหน่งเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้าแทน นั่นจึงทำให้พระศรีสุธรรมราชาได้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์รัชกาลที่3ของราชวงศ์ปราสาททองที่ปกครองอาณาจักรอยุธยา ทรงพระนามว่า สมเด็จพระศรีสุธรรมราชา แต่อย่างที่สมเด็จพระเจ้าปราสาททองได้เคยตรัสเอาไว้เมื่อครั้งยังทรงมีพระชนชีพว่าน้องเราผู้นี้นั้นกละขละหยาบช้าหาควรไม่ที่จะให้มาเฉียดใกล้เศวตฉัตรราชาอาณาจักรอยุธยาซึ่งเป็นจริงอย่างที่พระองค์ได้กล่าวเอาไว้ทุกคำ เมื่อได้ขึ้นของราชสมบัติได้เพียง2 เดือนเศษสมเด็จพระศรีสุธรรมราชาก็บ้าอำนาจ หาได้ตั้งพระองค์อยู่ในทศพิธราชธรรมอันพระมหากษัตริย์พึงกระทำไม่ ทรงไร่กระทำความชั่วไปทั่วทุกหนแห่ง แต่จุดจบของการมีพระชนชีพของพระศรีสุธรรมราชานั้นเกิดเพราะตัณหาล้วนๆเมื่อจู่ๆเกิดไปใฝ่ใคร่เสน่หาในตัวของพระคณิษฐาร่วมอุทธรของสมเด็จพระนารายณ์ที่มีศักดิ์เป็นหลานสาวแท้ๆของตัวเอง โดยต้องการที่จะเสพสังวาสกับผู้เป็นหลานให้จงได้ถึงขั้นออกอุบายหาวิธีจะขืนใจ
บักเฒ่าเอ้ย
ทว่าแผนชั่วกลับไม่เป็นดังคาด เมื่อพระศรีสุพรรณกัลยาณีสรรหาวิธีหลบหนีไปจนได้ พระนางแล่นหันหันอันแปลว่าวิ่งเร็วๆไปยังวังหน้าซึ่งเป็นที่ประทับของพระเชษฐาในกลางดึกคืนนั้นก่อนจะทรงเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ผู้เป็นพี่ได้ฟังทางพระนารายณ์พอทราบเรื่องก็โมโหโกธาอยากจะฆ่าไอ้พระเจ้าอาให้ดับแดดิ้นสิ้นใจตายไปในเดี๋ยวนั้นเมืองนี้มันเกิดมาเพื่อกินข้าวเท่ากับเพื่อสิตายอีหลีตัวนี่อันนี้พระนารายณ์ไม่ได้กล่าวพระองค์ทรงใช้สิทธิ์ของวังหน้าเรียกประชุมเหล่าขุนนางเสนามหาอำมาตย์ผู้ใหญ่ทั้งหมดทั้งสิ้นในราชสำนักเป็นการด่วนซึ่งจำได้ไหมครับที่ก่อนหน้านี้พวกขุนนางเนี่ยแบ่งออกเป็น3ฝ่ายคือมีแก๊งของพระชัยแก๊งของพระศรีสุธรรมราชาและแก๊งของพระนารายณ์แต่หลังจากปิดบัญชี report สมเด็จพระชัยแล้วพระนารายณ์ถวายราชสมบัติให้ผู้เป็นอาเพื่อแสดงว่าตัวของพระองค์นั้นไม่ได้ประสงค์ในราชบัลลังก์นั่นจึงเป็นเหมือนกับการซื้อใจพวกขุนนางฝ่ายพระชัยให้มาอยู่ข้างตัวเองด้วยและบัดนี้พอมีเหตุการณ์อันเลวร้ายที่สมเด็จพระศรีสุธรรมราชาได้ทำก็ยิ่งเป็นการดึงให้พวกขุนนางฝ่ายพระศรีสุธรรมราชามาเข้าข้างกับตัวของพระองค์ก็คือกล่าวได้ว่าตอนนี้ขุนนางเกือบทั้งหมดในราชสำนักหันมาสนับสนุนในตัวของสมเด็จพระนารายณ์เพียงพระองค์เดียวเป็นที่เรียบร้อย ส่วนใครที่คิดต่างก็คงไม่กล้าพูดออกมาหรอกครับเพราะว่าเสียงส่วนใหญ่เทไปให้พระนารายณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพอเมื่อได้รับฉันทามติจากขุนนางในราชสำนักทั้งหมดทั้งสิ้นพระนารายณ์ก็นำกำลังทหารบุกเข้าปิดล้อมพระมหาราชวังก่อนจะจับกุมตัวสมเด็จพระศรีสุธรรมราชาไปสำเร็จโทษณวัดโคกพญาอันเป็นจุดนัดพบณที่หมายศูนย์รวมของเหล่าดวงวิญญาณพระราชาทั้งหลายที่ได้ตายหมดวาสนาไปก่อนหน้านี้โดยหนึ่งในนั้นที่แน่ๆก็คือวิญญาณของพระชัยแหละครับที่รอต้อนรับวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าอาพระองค์นี้อยู่ จากนั้นพระนารายณ์ราชกุมารในวัย25พรรษาจึงได้ปราบดาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์ โดยทรงเป็นกษัตริย์ลำดับที่27ภายใต้เศวตฉัตรราชอาณาจักรอยุธยาและเป็นรัชกาลที่4ของราชวงศ์ปราสาททองทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชรามาธิบดีศรีสรรเพชญ์หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่3หรืออเกณฑ์ว่าสมเด็จพระนารายณ์ โดยเหตุการณ์นี้ตรงกับวันพฤหัสบดีเดือน12แรม2ค่ำปีวอกพุทธศักราช 2199 ซึ่งหากไล่ดูดีๆก็จะรู้ว่าปีนี้แค่ปีเดียวนั้นอาณาจักรอยุธยาผลัดแผ่นดินถึง3ครั้งภายใต้พระมหากษัตริย์ถึง4พระองค์และหากใครที่งงก็ลองย้อนกลับไปดู EP ที่ 42-43 นะครับสำหรับ EP นี้เชื่อว่าหลายคนก็คงจะพอมองเห็นแล้วว่าตัวของสมเด็จพระนารายณ์นั้นทรงพระปรีชาขนาดไหนในการรวบรวมพวกขุนนางที่เคยแตกแยกออกเป็น3ฝ่ายให้มาอยู่ใต้พระองค์เพียงผู้เดียว ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของมหาราชองค์สุดท้ายแห่งราชอาณาจักรอยุธยาเพียงเท่านั้นนะครับยังมีอีกหลายเรื่องราวหลายเหตุการณ์ที่สำคัญซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงรัชกาลของพระองค์ยังไงหากใครอยากจะฟังต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระทงกระเทียมกระดงกระดิ่งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ และไว้เจอกันใหม่ในวันหน้าวันที่ไม่มีคนบ้าและไม่มีคนเมาด้วยครับเด้อ